ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2568 โดยชายบ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงชี้ชะตาแชมป์กลุ่มช่องการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยกันนี้จะตบกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมเวลา 20:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV AIS Play และก็ BBTV โดยกันนี้โค้ชออส นุรัชตาเกียงไกรเตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยศึกใหญ่ระดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 หรือว่า FIVB Volleyball Women World Championship 2025 ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึงวันที่ 7 กันยายน ในสนามแข่งขันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครทัพสาวไทยลงสนามชี้ชะตาแชมป์กลุ่มพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ท็อปอันดับที่ 9 ของโลกในครั้งนี้ในวันที่ 26 สิงหาคมเวลา 20:30 น.ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV AIS Play และก็ VBTV นะครับก็ฝากไปให้กำลังใจสาวๆทีมชาติไทยกันด้วยนะฮะตบกันไส้แตกอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงธวัชชัยเรียกแข้งทีมชาติไทยอายุ 23 ปีรายงานตัวซ้อมคัดถ้วยเอเชียในครั้งนี้เมื่องานนี้ทางด้านของธวัชชัยณรงค์อ่อนทองกุลกุนซือทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเรียกนักเตะที่มีรายชื่อชุดเตรียมจะลงหวดศึกฟุตบอล U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกเดือนกันยายนนี้เข้ามารายงานตัวที่ทาราปาร์ครีโซเทลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทัพช้างศึก U23 ปีเตรียมจะลงฝึกซ้อมทันทีที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่ 1 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ไทยเป็นเจ้าภาพในการครั้งนี้ซึ่งไทยอยู่กลุ่ม F มีคู่แข่งอย่างมาเลเซีย มองโกเลีย และก็เลบานอนโดยจะเอาเพียงแค่ทีมแชมป์กลุ่ม 11 ทีมและก็ทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดอีก 4 ทีมผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึก U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกกลุ่ม F ก็จะมีวันที่ 3 กันยายนพบกับมองโกเลียเวลา 19:30 น.วันที่ 6 กันยายนพบกับเลบานอนเวลา 19:30 น.และก็วันที่ 9 กันยายนพบกับมาเลเซียเวลา 19:30 น. สามแข่งขันรอการยืนยันกันอีกครั้งก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับทีมชาติไทยชุด U23 ปีเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าอาร์มเปิดใจหลังยิงประตูลูกที่ 100 ในสีเสื้อของบุรีรัมย์ได้โดยสุภชัยใจเด็ดได้กล่าวหลังยิงประตูที่ 100 ในสีเสื้อของบุรีรัมย์เกมเปิดรังถล่มอุทัยธานี FC ไป 5-1 ศึกฟุตบอล BYDC และออนซิกลีก 2025 นัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามช้างอารีนาหลังจบเกมเจ้าอาร์มกองหน้าทีมชาติไทยในวัย 26 ปี เผยบอกว่าเกมนี้ดีใจครับที่สามารถยิงประตูได้ เพราะตั้งใจที่อยากจะปลดล็อกประตูในบ้านให้ได้ไวที่สุด จะได้สร้างความมั่นใจให้กับตนเอง และก็เพื่อนร่วมทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย และการยิงอีกลูกเพื่อจะให้ครบ 100 ประตูในสีเสื้อบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยประตูที่ 100 ก็ดีใจครับ ผมอยู่กับบุรีรัมย์มานานประมาณ 8-9 ปีได้แล้ว ก็ดีใจครับที่เป็นนักเตะไทยของสโมสรที่ยิงได้ครบ 100 ประตู กับสโมสรบุรีรัมย์และก็จะพยายามปรับปรุงและก็พัฒนา เพราะเกมนี้ยังคงมีอีกหลายจังหวะที่ผมยังไม่เฉียบขาด คิดว่าตามจริงแล้วน่าจะยิงได้มากกว่า 1 ด้วยซ้ำไป ส่วนเป้าหมายของสโมสรก็เหมือนกันทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ยากด้วยสิ เราเองก็พยายามรักษาในทุกๆแชมป์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการไปเล่น ACL Elite ที่เราต้องก้าวข้ามให้ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาครับ ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์พวกเรากันเยอะ เยอะมากในเกมนี้ มากันเต็มสนามเลย เกมนี้เราก็ได้มอบความสุขให้กับแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาเชียร์ในสนาม และก็ต้องขอบคุณแฟนบอลทางบ้านในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ที่ให้กำลังใจพวกเรา เจ้าอาร์มก็ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับสุภชัยใจเด็ดเคยคว้ารางวัลดาวซัลโวศึกที1ไปแล้ว สมัยในฤดูกาล 2022 และก็ถูกฤดูกาล 2023 โดยที่ฤดูกาล 2024 เจ้าตัวกดไปแล้วมากถึง 2 ประตูกับอีก 2 นัดในครั้งนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเจ้าอาร์มคนนี้เก่งจริงๆ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้งงกันเป็นไก่ตาแตก เมื่อคูเวตยกอุ่นเครื่องอินโดนีเซีย ก่อนแข่งเพียงแค่ 10 วันในครั้งนี้ โดยงานนี้หลังจากที่ทัพการูด้าเองทีมชาติอินโดนีเซียนะฮะได้วางโปรแกรมอุ่นเครื่องตามช่วงปล่อยทีมฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนนี้ในครั้งนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะพบกับคูเวตในวันที่ 5 กันยายน และก็เลบานอนในวันที่ 8 กันยายน โดยทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การคุมทีมของแพทริกไคเวิร์ชทำการประกาศ 27 รายชื่อนักเตะออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ล่าสุดเอริกโชเฮียท่านประธานสมาคมฟุตบอลอินโดออกมายืนยันว่าคูเวตได้ถอนตัวจากการเป็นโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ที่จะต้องเจอกับอินโดนีเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยแข่งเพียงแค่ 10 วันเท่านั้น และก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง เราได้รับการยืนยันจากคูเวตได้เพียงแค่แต่ยกเลิกในเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งอินโดนีเซีย แต่ยังคงถอนตัวจากทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วย ผมไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ทั้งที่ทุกอย่างได้เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นปัญหาภายใน ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในครั้งนี้ จากนี้ทีมชาติอินโดจะไปโฟกัสในเกมอุ่นเครื่องกับเลบานอน ซึ่งมีกำหนดฟาดแข้งในวันที่ 8 กันยายนที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อแฟนบอลไทยแห่จองตั๋วบอลคิงส์คัพ 2025 นัดชิงขายหมดเกลี้ยงเลยนะโดยกันนี้บัตรนัดชิงศึกคิงส์คัพครั้งที่ 51 ในวันที่ 7 กันยายนขายหมดเกลี้ยงเลยเหลือเพียงแค่บัตรรอบ 4 กันยายนให้แฟนบอลได้จองต่ออีก 2 วันเท่านั้นในครั้งนี้โดยล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันออกมาประกาศยืนยันแล้วว่าขณะนี้ตั๋วเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 7 กันยายนบนระบบออนไลน์ทำการขายหมดบัตรหมดเกลี้ยงแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันในรอบวันที่ 4 กันยายนในระบบออนไลน์ยังคงจะพอมีที่ให้เหลืออยู่ท่านยังคงสามารถจะซื้อตั๋วได้ในระบบตามปกติในขณะนี้ทั้งนี้แฟนบอลชาวไทยที่ยังคงสามารถหาซื้อตั๋วได้ในรอบ onsite วันที่ 27-28 สิงหาคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาบัตรละ 2,000 ใบที่สำนักงานอบจ.กาญจนบุรีโดยสามารถรับบัตรคิวได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปสำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลคิงคัพ 2025 จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายนนี้เวลา 16 นาฬิกาทีมชาติอิรักพบกับทีมชาติฮ่องกงเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าภาพพบกับทีมชาติฟิจิโดยผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนนี้ส่วนผู้แพ้ก็จะแข่งขันกันในนัดชิงอันดับที่ 3 ในวันเดียวกันทุกนัดจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง BG Sport ไทยรัฐทีวีและก็ True Vision Now นะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะผมทางด้านของฝั่งตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไอเดียเก๋นะฮะเมื่อมาชิดะเซเวียเปิดขายเก้าอี้ซุ้มมานั่งสุด exclusive ให้กับแฟนบอลในครั้งนี้ซะอย่างนั้นโดยกันนี้มาชิดะเซเวียทีมจ่าฝูงของศึกเจวันลีกฤดูกาล 2025 เปิดขายเก้าอี้แบบเดียวกับที่นักเตะและก็โค้ชใช้ในซุ้มมานั่งสำรองราคา 59,800 เยนหรือประมาณ 13,000 บาทให้แฟนบอล pre-order เป็นเจ้าของสุดพิเศษในครั้งนี้ได้ซึ่งมาชิดะเซเวียสโมสรจ่าฝูงของศึกเจวันลีกในฤดูกาล 2025 ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเก็บไปแล้วมากถึง 49 แต้มจากทั้งหมด 26 นัดล่าสุดได้ออกไอเดียในการสร้างรายได้ใหม่เพื่อเอาใจแฟนบอลและก็เพิ่มความผูกพันทางสโมสรโดยทีมร่วมมือกับพนักงานของทิชวายเปิดจำหน่ายเก้าอี้ AK Ranging รุ่นพิเศษที่ใช้สำหรับนักเตะและก็ทีมงานในซุ้มม้านั่งสำรองในเกมการแข่งขันจริงจุดเด่นก็คือเป็นแบบเดียวกับที่ทีมงานใช้จริงพร้อมสลักโลโก้สโมสรลงไป โดยแฟนบอลที่สนใจสามารถสั่งจองล่วงหน้า pre-order ได้ในราคา 59,800 เยนหรือประมาณ 13,000 บาทโดยเก้าอี้แต่ละตัวจะมีระยะเวลาในการผลิตและก็จัดส่งประมาณ 2 เดือนครึ่งนอกจากนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วเก้าอี้นี้ยังถือเป็นของสะสมสุด exclusive สำหรับแฟนบอลมาชิดะเซเวียที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศเดียวกับนักเตะและก็โค้ชที่นั่งข้างสนามทุกแมตช์ในครั้งนี้ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึง กลยุทธ์ของสโมสรฟุตบอลญี่ปุ่นที่มองทุกองค์ประกอบทีมให้กลายเป็นรายได้เสริมทั้งตั๋วเข้าชมของที่ระลึกและก็สินค้าไลฟ์สไตล์เพื่อต่อยอดความนิยมของแฟนบอลที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ